ไม่ต้องกรี๊ดครับมาทุกวันมาทุกวันไม่ต้องกรี๊ดแล้วกันขออนุญาตรัดคิวทุกเนื้อเป็นคิวด่วนนะฮะขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะ Honda City นะครับสีแดงทะเบียนสามเก้าห้าเจ็ดนะครับติดต่อที่รถด่วนนะครับรถท่านมีปัญหานะครับแล้วก็วีโก้ครับสองแปดสองห้าครับโตโยต้านะฮะกระบะวีโก้สองแปดสองห้ากับ Honda City สีแดงสามเก้าห้าเจ็ดขออนุญาตแทรกคิวด่วนนิดนึงเพราะว่าตอนนี้ขวางทางทีมงานนะฮะติดต่อที่รถหน่อยนะครับโอเคตอนนี้ผมยืนอยู่ข้างซุปเปอร์สตาร์สองท่านนะ เออฝั่งนี้พี่แหนมใช่ไหมครับกราบสวัสดีนะฮะ
ไม่ผมดิวครับ
อ่ะ
นี่นี่พี่แหนม
อ๋อ
ของแนวตุ้มจิ๋วนะครับ
ยังไงครับคุณจิ๋วตุ้มจิ๋วจะเป็นตุ้มจิ๋วเป็นแหนมดอนเมืองอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมโอเค
ใช่ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่
ครับ
ขอกลับบ้านได้ไหมคนนี้
อ่ะทำไมครับ
คนนี้อ่ะ
อันนี้สุดเสียงจริง
เฮ้ย
สุดเสียง
ลองดูดิเอาลองลองเอาลองดูก็ได้
เสียงดีเสียงดีใช่ไหมเสียงดี
ไม่หวงหน่อยเหรอ
โอเควันนี้เรียกว่ามามอบบทเพลงให้พวกเรานะฮะขอเสียงตบมืออีกรอบดังๆให้กับคุณดิวและคุณแหนมครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
และตอนนี้ผมขอเชิญนะฮะ คุณนะคุณธนาและคุณแอนนี่ขึ้นมาถ่ายรูปนะเป็นที่ระลึกนะฮะ ด้านหน้าเวทีนะขึ้นมาเลยนะครับ เชิญครับ เชิญศิลปินท่านอื่นด้วยนะครับขึ้นมานะครับถ่ายรูปสักเล็กน้อยด้านหน้าบนตรงนี้ครับตรงหลัง
สวัสดีครับ
backdrop ของเราครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับ เปลี่ยนกันนิดนึงนะครับตรงนี้อบอุ่นดีนะก็อยู่ใกล้ๆกันไปครับอ่า ขออนุญาตเชิญคุณประมาณด้วยนะครับใกล้ๆฮะใกล้ๆกันไว้ครับใกล้ๆครับ วันนี้เรียกว่าได้รับเกียรติจากศิลปินดารารับเชิญมากมายนะฮะโอ้โหเอ่ยชื่อนี้เห็นคุณหน้าคุณตาเป็นอย่างดีนะครับก็จะเป็นพี่จิ๊กนวรัตน์นะฮะโอ้โห โอเคได้ไหมฮะได้ไหมครับ อ่าเราจะนับหนึ่งถึงร้อยนะครับถ้าพร้อมแล้วนะฮะเดี๋ยวถ่ายรูปนะฮะเอาแค่สามพออ่าหนึ่งสองสามยิ้มเลยครับมา โอเคไหมครับโอเคไหมครับอ่าเร็วเร็วด้านหลังปุ๊บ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  เรียบร้อยนะฮะโอเคนะฮะขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านด้วยนะครับขอเสียงปรบมือให้กับศิลปินและดารานักร้องรับเชิญทุกทุกท่านจริงๆนะฮะที่เรียกว่าเป็นเกียรติวันนี้ถ่ายรูปนะเดี๋ยวตอนนี้ให้พักนะฮะแต่ว่าผมขอพี่แหนมกับคุณดิวเอาไว้ข้างๆผมก่อนเอาอีกมีอีกรูปเหรอฮะเอาอีกรูปอีกรูปครับอีกรูปอีกรูปครับ อ่าอีกรูปนึงนะขออนุญาตถ่ายอีกรูปหนึ่ง นะครับอีกหนึ่งรูปนะฮะ เดี๋ยวจัดลำดับก่อนนะฮะ ขอคุณขอเชิญคุณพี่ประมาณด้วยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนะฮะรอคุณพี่ประมาณอีกหนึ่งท่านนะครับมาแล้วนะครับ ระหว่างที่ผมกำลังจัดคิวนะฮะด้านนี้มีอะไรกรีดการ์ดนะครับเกิดอะไรขึ้นครับ ใครขโมยหอมใครครับใจเย็นนะใจเย็นนะเชิญนะคุณพี่ครับอ่า อย่าให้ นะครับโอเคครับใกล้ชิดกันนิดนึง หมดไหมครับจับหมดไหมครับ โอเคเรียบร้อยขอบคุณมากครับขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านมากนะครับผมขอบคุณจริงๆนะสำหรับ Foodtalk แห่งนี้เรียกว่าเป็นสถานที่ที่เรียกว่ารวบรวมนี่เป็นไงหนุ่มสาววัยรุ่นยุคใหม่รวมถึงทุกๆอาชีพนะฮะที่แหมเรียกว่าเป็นชอบการรับประทานอาหารที่เรียกว่ามีสไตล์นะเป็นของตัวเองแล้วก็เรียบง่ายแถมยังราคาที่เรียกว่าแหมถูกจริงๆนะกับที่นี่ Foodtalk ครับตอนนี้เดี๋ยวนะฮะด้านหน้ามีการถ่ายรูปสักครู่เล็กหนึ่งนะเราใช้พื้นที่ตรงนี้สักครู่หนึ่งครับ เดี๋ยวยังไงคุณดิวคุณแหนมอย่าเพิ่งไปไหนนะครับอยู่กับผมก่อนนะฮะ
ทำอะไรไม่ได้ใช่ไหม
โอเคตอนนี้ผมขอคุณดิวกับคุณแหนมมา อ่าไม่มีถ่ายรูปก่อนนะครับอ่ามา
ไปจับหัวเด็กเล่นเหรอไปข้างหลังพี่ตายโทษ